วัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาวในพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามีภารกิจกันแต่เช้าเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้พระบูชาทางเพจ แล้วก็ยินดีจัดส่งให้ฟรีถึงที่เป็นอีกหนึ่ง service ให้บริการจากทางเพจเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เวลาตี 5:15 นิดๆเดี๋ยวเราจะไปนครสวรรค์นะครับแต่การเดินทางของเราวันนี้จะไม่เหมือนทั่วๆไป เราจะพายเรือกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ เจ้าของมารับพระบูชาไปแล้วที่นครสวรรค์ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางกับพี่ท่านใดมีพระเครื่องพระบูชา สายวัดท่าซุง ส่งมาหาเราได้ทางข้อความ หรือทาง LINE แอดได้เลยนะครับ เราไลฟ์สดกันทุกวันพุธวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรงฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ